คืออย่างอย่างแต่ก่อนคือว่า
น้ำท่วมแล้วที่นี่จังหวัดนครปฐมถึงนครปฐมแล้ว เอ่อคลิปพวกนี้จะได้ดูตอนที่ผมมาอยู่นครนายกก็ได้นะบางที ลงเรื่อยๆลงทีละวันทีละวันได้คลิปเยอะเลยเนี่ยแค่นี้ก็นี่ ถ่ายธรรมชาติต่อ ที่น่ามาตีปลาช่อนมากเลยอะอยากตกปลาช่อนอยู่ช่วงนี้ ทั้งช่อนทั้งโดอะมีคนพายเรืออยู่ นะ ดูน้ำข้างทางไปพลางถึงนครปฐมแล้วน้ำที่นี่ท่วมเห็นว่า พ้นราชบุรีมาแล้วราชบุรีก็ตายมาแล้ว ถ่ายไปทุกจังหวัดเลยจนถึงกรุงเทพมันแหละถ่ายไหม เออ มาถ่ายน้ำท่วมมันต่อ อุ้ยจอกนี้ <laughs> เออตื่นเต้นไปไหนที่บ้านก็เต็มแล้วนี่ เอาไปหว่านในคลองด้วยไม่รู้จะเป็นแบบนี้ไหมในอนาคต พื้นที่คันมือมากเลยตอนนี้อยากตีปลาช่อนแต่มันตีไม่ได้ เพราะว่านั่งบนรถไฟ ไม่ไม่พาเบ็ดมาด้วย เพิ่งผมเพิ่งหัดตกเบ็ดได้มันตกปลาได้ไม่นานเลย เดี๋ยวก็หัดตกปลาไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันก็เก่งอีก ผ่านมาหลายจังหวัดแล้วเนี่ยประจวบคีรีขันธ์บ้าง ราชบุรีบ้างแล้วก็นี่นครปฐมนู่นฝั่งนู้น เอาจริงๆเวลาน้ำท่วมผมชอบดูน้ำนะ นั่งพูดคนเดียวเหมือนคนบ้าเลย <laughs> ยายนั่งอยู่ฝั่งนู้น มาสองคนยายนะครับนะ แต่นั่งคนละที่ยายก็นั่งอยู่ด้านข้างผมนั่นแหละ คน เฮ้ยหน้าใครอะ อนาคตไม่แน่อยากจะย้ายบ้านมาอยู่ชนบทที่นี่ก็ได้นะพัทลุงไม่มีแบบนี้เท่าไหร่หรอกมีแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายไว้เพราะมันเป็นตอนกลางคืนแล้วอะ มืดด้วย ไม่เห็นอะไรข้างทางเลยเมื่อคืนก็โต้โต้รุ่งมาเต็มๆเลย เดี๋ยวจะลงคลิปที่ถ่ายที่ประจวบคีรีขันธ์ก่อนนะ ถ่ายที่ลงที่ประจวบก่อนได้ยินไม่รู้ได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันพูดคนเดียวเลย เน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่เก็บถ่ายคลิปไปดูดีกว่า ดูดิมีผักตบชวาอะไรด้วยนี่ปลาช่อนชอบอยู่ไม่ก็กระสูบหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้ที่นี่มีปลาช่อนไหม เออแต่ปลาช่อนมันก็มีทุกที่นะปลาหมอด้วย ราชบุรีดอกบัวเต็มเลยที่นี่ไม่ค่อยมี เต็มที่ไปเลยวันนี้ เดี๋ยวถ่ายจนถึงกรุงเทพนี่ไหมวะ บ้านคนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้ามากรุงเทพหรือว่าไปไหนไกลๆอย่างเช่นผมไปสงขลา ผมชอบดูข้างทางนะครับนะ ไปทุกที่ต้องดูข้างทางไม่ดูไม่ได้ถือว่าพลาด ว่ามีอะไรบ้าง บางทีไม่มีอารมณ์จะถ่ายก็เลยไม่ค่อยถ่ายมาก ตามจริงมีที่สวยๆกว่านี้เยอะแหละแต่ลืมถ่ายนะไม่มีอารมณ์ถ่ายไปเดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อน โอเคมาถ่ายต่อ เก็บไปทุกจังหวัดแล้วตอนนี้ทั้งราชบุรีเอ่อตั้งหลายจังหวัดแล้วสามจังหวัดแล้วเดี๋ยวกรุงเดี๋ยวไปต่อที่กรุงเทพแน่ โอ้ น้ำท่วมเยอะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไปที่ขบวนรถจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารคือสถานีศาลายา
เออสถานีศาลายาแล้ว
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีศาลายา โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออราชบุรีไม่ถึงห้านาทีเลยเนี่ย <laughs> พอนครปฐมถึงห้านาทีเฉย
Train. Thank you.
โอเค ก็ถ่ายข้างทางเดี๋ยวก็ลงเก็บไว้เป็นความทรงจำว่ามาถึงไหนบ้าง โอเคมาต่อ ทุ่งนา อยากมีทุ่งนาเหมือนเขาด้วยนะมีแต่สวนยาง <laughs> มีแค่สวนยางก็เลยทำใจไว้ก่อน ไม่เป็นไรหรอกมีสวนยางก็ภูมิใจนะ
เอเชียเลยเอาหาดใหญ่
ที่โบหรือว่าอะไร
ช้าไปเก้า
งดกว้างเลย
ใส่หาดใหญ่
ต้นกกมั้งแบบเนี้ยเคยเห็น ไม่ใช่เปล่าน่าจะใช่เลยมั้ง หรือไม่ใช่หรือใช่
ว่าตอนนี้วันก่อนอุบลเอเชียกลายเป็นนกแอร์
เดี๋ยวตีอะไรเดี๋ยวตีอะไรเดี๋ยวดูก่อน โอ้สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวก็ถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย
เชียร์ไม่
โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ที่นครปฐม แล้วอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือว่า ว่าอะไรดีวะ ว่าอยากดูคลิปต่อไปก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย มีแค่แค่นี้
เปลี่ยนแล้ว